สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ราคาทองคำวันศุกร์ปรับตัวขึ้นแรงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เป็นผลจากเงินเฟ้อสหรัฐ CPI ต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ CPI เดือนมกราคมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลง จากที่เดือนธันวาคม อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ล่าสุด สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าเงินเฟ้อไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะคะผลกระทบจากเรื่องทาริฟภาษีนำเข้าดูเหมือนไม่ได้กระทบกับเงินเฟ้อ ตลาดก็มีความหวังว่าเฟด สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ในปีนี้นะคะอาจจะเป็นครึ่งปีหลัง ความต้องการทองคำจากจีนแข็งแกร่งทีเดียวก่อนตรุษจีนนะคะก็มี ความต้องการทองคำทางด้านเจวเวลรี่ กลับเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะแต่ความต้องการทองคำจากอินเดียกลายเป็นว่าอ่อนแอ ราคามีดิสเคาน์จากราคาตลาดโลก สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ยังมีความผันผวนตามเงินดอลลาร์เงินดอลลาร์บางวันก็อ่อนค่าบางวันก็แข็งค่าขึ้นนะคะซึ่งเงินดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาออกมา แข็งแกร่ง ตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว แล้วก็ผู้ขอการว่างงานก็ออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้นะคะแต่ว่าคงอาจจะต้องติดตาม ตัวเลข เดือนถัดไปด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยหนุนก็ยังมีนะคะเรื่องของจีนที่ว่ามีความต้องการทองคำจากจีนในช่วงก่อนตรุษจีน ธนาคารกลางจีนก็ยังซื้อทองเดือนมกราคมติดต่อกันเป็นเดือนที่สิบห้าอยู่ สำหรับกองทุน เอส พี อาร์ สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทองคำ ศูนย์จุดแปด ตัน แล้ววันศุกร์ซื้อเข้ามา ศูนย์จุดแปดห้า ตันค่ะ คือมีบางวันก็อาจจะขายออกมาบางวันก็ซื้อเข้ามานะคะตัวเลขก็เลยดูดูเหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตาม ก็เป็นคืนวันพุธการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุด วันศุกร์ตัวเลข จี ดี พี สหรัฐไตรมาสหนึ่ง ตลาดคาดการณ์ว่าจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อ Core พี ซี อี เดือน ธันวาคมด้วยนะคะซึ่งตลาดก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเทียบรายเดือนนะคะ มีตัวเลขพวกดัชนีภาคการผลิตภาคการบริการให้ติดตามด้วยนะคะ ส่วนคืนนี้มีการแถลงของ ผู้ว่าการเฟด มิเชล โบแมนนะคะท่านนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งจากทรัมป์ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะจะมาพูดถึงแนวโน้มดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า สำหรับแนวโน้มราคาทองคำวันนี้อาจจะมีย่อตัวลงหลังจากที่วันศุกร์ปรับตัวขึ้นแรงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ แนวรับ ห้าพัน ดอลลาร์หลุดตรงนี้ สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะส่วนแนวต้าน ห้าพันห้าสิบ ดอลลาร์ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาทเพิ่มขึ้น เก้าร้อย บาท ตลอดทั้งสัปดาห์ลดลงหนึ่งร้อยบาทเป็นผลจากที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากที่มีเม็ดเงินฟันโฟจากนักลงทุนต่างประเทศไหลเข้าลงทุนในตลาดหุ้นไทย เยอะมากโดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งนะคะที่ผลการเลือกตั้งแลนสไลด์พรรคภูมิใจไทยได้คะแนนเสียงท่วมท้นนะคะแนวรับ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย บาท เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทแนวต้าน เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะ Gold Future Trading ตามกรอบ ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ Gold Future Trading ตามกรอบ สี่พัน เก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ถึงประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วแข็งค่าขึ้น สี่สิบสองสตางค์นะคะอย่างที่เรียนไปแล้วก็เป็นผลจากที่มีฟันโฟจากนักลงทุนต่างประเทศไหลเข้าตลาดหุ้นไทย เดือนนี้เดือนเดียว ไหลเข้าสูงถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท นะคะเงินบาทก็ทรงๆตัวอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทอยู่นะคะ แนวรับ สามสิบบาทเก้าสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ สำหรับ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนมีนาคมแนวรับ สามสิบบาทแปดสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ